ทางครอบครัวหนูก็บ่ได้มีฐานะเนาะ คนจน ก็เลยแบบเธอก็ support support ตลอด บ่มีอิหยังซี้เธอก็ support เออ นั่นนู่นนี่ให้
ก็มีน้องเขานี่แหละที่คอยอยู่เบื้องหลังมาตลอด คอยพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้อง
ถ่ายให้
เขาก็เป็นคนถ่ายให้
ตลอด
มันมีคนหนึ่งที่ถามอ้ายว่า ถ้าอ้ายบ่มีหยังรักสิคบอ้ายบ่รักคบอ้ายเพื่อหวังผลประโยชน์แม่นบ่
แล้วคนถามอะเลารู้บ่
ฮู้ว่าหยัง
ว่าเธออะบ่มีประโยชน์
เอ้า <laughs> ฮักอ้ายบ่
<laughs> ฮัก
ฮักอ้ายแฮงบ่สวัสดีครับสวัสดีมื้อนี้ยกมือสวัสดีบ่ได้เนาะพี่น้องขอโทษขออภัยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel
สวัสดีจ้า น้องรักจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้ผมกะสิมาเฮ็ดคลิปที่ เอฟ ซี เพิ่นขอมาหลายว่า คือบ่เฮ็ดคลิปเปิดโตโลดเจอกันได้จังไดกับน้องรักเดี๋ยวผมมื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดคลิปเปิดโตแต่ว่ามื้อนี้ผมมีของฝากมาจากชุมพรครับพี่น้องของฝากมาจากชุมพรมื้อนี้อยู่กับแก๊งร้อยสี่นี่แหละครับเฮ็ดอันนี้ว่ากับฝากช่องบุญเติมน้ำเด้อครับนี่กำลังถ่ายนี่ตากล้องน้องเฟิร์น
สวัสดีครับ ผมเติมหลอดที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
มาเดี๋ยววันนี้อย่าเพิ่งถ่ายมีอะไรมาให้
เอ้าเหรอมานี่นี่
เออ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พี่บุญเติม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ของฝากเลยเอาตั้งไว้ตั้งลงเอาตั้งลงเบิง
อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ของฝาก เดี๋ยวจะให้มากินกับปน
โอ
นี่
้
กินกับปนได้นี่นี่ผักกินกับปน
ผักกินกับ
วาย
เอา
ปน
อันนี้นะ
ฮะ
กินกับน้ำพริกนะนี่
อืม
เฮ้ยของฝากจากบุญเติมมาให้กินกับน้ำพริก
เฮ้ย
อืม
ตายแล้ว
โอ้โหขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้
นอนหลับฝันดีแล้ว
โอ้โหบุญเติมเวอเลย
อุ้ยขอบคุณครับ
อ่า
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวจะขอตัวไปทำคลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดคลิปเดี๋ยวสิไปเล่าให้ฟังว่าประวัติเป็นมาจังใดพ้อกันได้จังใด
ตั้งแต่คบกันเนี่ย
เป็น ครับผมเดี๋ยวหาหม่องเหมาะๆนั่งก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวย่างหนีจากเขาก่อนเขาถ่ายคลิปนี่ก็สิได้หม่องเหมาะที่สุดแล้วล่ะครับ <laughs> ข้างกองเฟื่องตีสิมานั่งเว้าเรื่องราวเฮ้ย
เรื่องเล่า
เรื่องราวความหลังว่าไปพ้อกันได้จังใดเฮาไปพ้อกันได้จังใดเฮาเข้าเรื่องเลย
เขาเรื่องเลยเนาะ
ตอนแรกเฮาไปพ้อเฮาพ้อกันได้กันใดบุพเพสันนิวาสอาละวาดเฮามาพ้อกันได้จังใด
เขาเรื่องเลยเด้อ
อ่า
ตอนแรกอะคือหนูเป็น เอฟ ซี เธอ
อ่า
หนูเป็น เอฟ ซี ซื่อๆเอ้ย เห็นเฮียตั้มเห็นคลิปเฮียตั้มเลื่อนไปเลื่อนมา เอ้ยเว้าแคปชั่นดีแท้ว่า เป็น เป็นตาน่าติดตามก็เลย add เฟซไปเลย
ตอนแอดมาผมก็กดลัด
เออ ตอนนั้นเธอสิแบบรูปโปรไฟล์เธอแบบใส่เสื้อเหลืองๆขาดๆนั่นแหม นั่นแหละหนูยังจำได้เลย เอ้ย คือ ปะคือแบบเซ่อๆแท้วะ หนูก็เลย add ไปหนูก็เลย เอฟ ซี
อ่า
แล้วทีนี้พอ add ไปเพิ่นบ่รับเด้เพิ่นยิงเด้
อืม
แล้วทีนี้ ถิ้มไว้ประมาณจักอาทิตย์ดอกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่แหละ เพิ่นก็รับ add บัดนี้ เพิ่นรับ add แล้วเพิ่นก็ทักมาหนูก็ดีใจไง
อืม
คนดังทักมาหนูก็เขินไงเอ้ยคือทักมาวะหนูก็แปลกใจ หนูก็ เล่นโตเนาะ
อืม
ก็คุยคุยไปก่อนเพิ่นก็โทรมาบัดนี้ สมัยนั้นหนูเรียนอยู่ปวชสามเนาะใกล้สิจบแล้วแหละจ้ะ เรียนอยู่ปวชสาม ไปไปตลาดกับหมู่เพิ่นโทร โทรมาหาหนูเพิ่นก็วิดีโอคอลมาหนูก็ให้หมู่เบิ่งหนูก็เขินเนาะ เฮียตั้มโทรมาคนดังโทรมาหยังจั่งซี้แหม
อือฮึ
ก็ดีใจเนาะ เอฟ ซี เนาะ แล้วก็ค่อยค่อยคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนั้นตอนที่คุยอะบ่ทันคบ แม่นบ่เราบ่ทันคบเนาะ
แม่นยังบ่ทันได้คบกันแล้วก็ได้มาพ้อหน้ากันพ้อดุต่อดุความสัมพันธ์มันก็เกิดขึ้นตั่วบัดนี้
แม่น
เราคบกันมาจน จักปีวะ นี่เข้าปีที่สาม
อ่าเข้าปีที่สามแล้ว
ตั้งแต่เรียนเนาะครับ หลายคนถามว่าผมคือเฮ็ดกับน้อง น้องไอ้รักจั่งซี้ เขาก็เขาก็ให้โอกาสมาตลอด แต่ผมก็บอกเขาตลอดนะครับ แต่ว่า เป็นหยัง เอฟ ซี ถามว่าเป็นหยังคือบ่ทิ้งอ้าย
คือแบบ คือเป็นหยังคือบ่ทิ้งแม่นบ่
แม่น
หนูก็รักนั่นแหละ
ทั้งทั้งที่อ้ายเฮ็ดเฮ็ดแบบชั่วจั่งซี้
คือตอนนั้นน่ะตอนที่หนูตกลงคบกับเธอน่ะ
อ่า
หนูตั้งความหวังไว้กับเธอหลาย
อือฮึ
คือแบบ คนนี้แหละต้องแบบ พาเราไปให้ได้จั่งซี้แหม
ไปไส
คือแบบไปอนาคตข้างหน้าจั่งซี้แหม
อ่าฮะ
ต้องสู้จั่งซี้แหม
อืม
เธอก็เออให้คำสัญญาว่าสิบ่ทิ้งหนูเด้อสินั่นนู่นนี่เข้าใจบ่
อ่า เข้าใจ
เออหนูก็แบบ โอเคแล้วคนนี้แหละ คือหนูเนี่ยเป็นคนที่แบบรักไผหนูสิรักจริงไงหนูสิบ่เจ้าชู้ไงเข้าใจบ่
อ้ายเชื่ออยู่ตรงนี้
เออหนูสิซื่อสัตย์ไง
เพราะอ้ายยังบ่รู้ ยังบ่เห็น
<laughs> บ่มีบ่มี
อืม
แล้วก็ ก็เลยแบบเออพอจับได้ว่าเธอเจ้าชู้จั่งซั้นจั่งซี้หนูก็ ให้โอกาสมาตลอดตั้งแต่ปีแรกเลย
อือฮึ
ปีแรกยันปีที่สามเนี่ย ก็ยังให้โอกาส คิดว่าแบบเออจักมื้อหนึ่ง เขาก็ต้องปรับปรุงตัวเขาได้แหละ คิดแบบนี้
อือฮึ อืม
<laughs> เว้าบ่ได้มันสิไห้
ไห้เฮ็ดหยัง
มันซึ้งเนาะ
บ่ต้องซึ้งดอก คือบ่ทิ้งอ้าย ทั้งทั้งที่อ้ายก็เฮ็ดชั่วเฮ็ดหยังมาตลอด
บ่ทิ้งมันคือแบบคนมันรักแหม มันรักมันขาดบ่ได้
อืม
ถ้ามันถิ้มไปเราสิอยู่จั่งใดวะจั่งซี้แหม
ข้อดีข้อเสียล่ะ
ข้อดีก็คือเธอเป็นคนที่แบบช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนอื่นอีหลี ช่วยเหลือคนอื่นหลาย เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จั่งซี้แหม
อืม
มีหยังก็ให้ มีหยังก็ให้ มีผู้ใดทุกข์มาอิหยังจั่งซี้ เธอก็ช่วยช่วย แต่ข้อเสียเธอน่ะ คือเธอเป็นคนเจ้าชู้ เจ้าชู้ หนึ่งแหละเจ้าชู้เลย เจ้าชู้แล้วก็อารมณ์เนี่ยอาจสิอารมณ์ร้อน อันนี้ หมามา ตกใจ
<laughs> หมาบักดำมันมาแล้วอิหยังอีก
ตกใจเบิด อารมณ์ร้อน ก็ส่ำนี้แหละข้อเสียของเธอ เจ้าชู้กับอารมณ์ร้อนมีอยู่สองอย่าง นอกนั้นเธอก็ดีเบิด ทางครอบครัวหนูก็บ่ได้มีฐานะเนาะ คนจน ก็เลยแบบเธอก็ support support ตลอด บ่มีอิหยังจั่งซี้เธอก็ support เออ นั่นนู่นนี่ให้ตลอดจั่งซี้แหม
อืม
เออ หนูก็มักเธอบ่นี้แหละ <laughs> มันสิไห้เว้ย
คบกันมาก็สามปีแล้วเนาะพี่น้อง มันก็ถามว่าพลาดบ่บ่พลาดดอกมันเป็นที่สันดานผมเอง ผมก็ยอมรับทุกคำบอกคำสอนของ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน ผมก็ขอโทษเนาะครับ อันนี้ก็ว่ามันสิแล้วไปแล้วก็มันก็แม่นอยู่ครับ แต่ว่ามันมี เอฟ ซี บอกว่าขอเฮ็ดคลิปให้นะครับเล่าเรื่องว่าเป็นไปมาจั่งใดอะนะ ผมก็เลยเฮ็ดให้เนาะมื้อนี้ผมก็ได้เฮ็ดให้ มันสิผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะพี่น้องก็บ่อยากตอกย้ำน้องมันดอก มันก็
เริ่มต้นใหม่
มันก็เสียใจน้องรักก็เสียใจ ผมว่าผมก็ต้องเฮ็ดให้ได้ล่ะครับ ในสิ่งที่เขาขอเนาะลูกผู้ชายครับผิดยอมรับผิด
อ่า
บ่ได้แถบ่ได้หยัง
คำใดคำนั้น
อ่าเพราะว่าผิดพลาดบ่บ่ได้ว่าไม่ไม่ได้ว่าผิดผิดพลาดหรอกเอามา มันเป็นสันดานนะครับ ผมผู้ใดสิด่าสิบอกสิหยังผมผมบ่บ่เถียงบ่โต้นะครับ ขอบคุณเนาะครับ ที่ให้เตือนสติให้หยังผมเนาะเรื่องพวกนี้มันก็มีเข้ากันมาเรื่อยๆแหละครับบ่รู้ว่าเขาเผาสิเข้ามาหาเฮาเพราะหยังเนาะถามว่าผู้หญิงเข้ามาหลายบ่ผมเป็นคนที่แบบบ่ได้ว่าตัวเองหล่อบ่ได้ว่าตัวเองหน้าตาบ่ดี
อืม
ผมเป็นเด็กน้อยบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งผมโคตรขี้ร้ายเลยแหละ ผมบอกตรงๆว่าเออพอมาเจอคำหวานก็ผมก็เบิ่งนะบ่รู้ว่าเขาเข้ามาหยังเพื่อหยังแหน่อืมแต่ว่าก็บ่มีหยังให้ดอก อืมมีแต่หนี้ธกสล่ะครับ
ใช้บ่ทันเบิด
ครับก็มีน้องเขานี่แหละที่คอยอยู่เบื้องหลังมาตลอด คอยพาเฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้อง
ถ่ายให้
เขาก็เป็นคนถ่ายให้
เออ ตลอด
ตลอดเลย
ตลอดตั้งแต่สามปีพู้นแหละ
อืมจั่งใดก็ฝากติดตามของเฮาสองคนนำเนาะครับก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
แม่น
ได้แยงมาได้เบิ่งออกมาให้เบิ่งตลอดนะครับ เป็นความน่ารักใสๆของเด็กน้อยบ้านๆของผม ที่มีความใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งผมต้องมีให้ได้ กับน้องเขาผมบอกเลย ว่าผมผมต้องเฮ็ดให้ได้ คือผมเห็นเขาเฮ็ดแล้วเขาแบบชีวิตเขาแบบเจริญนะแต่ผมก็สิเริ่มเฮ็ดเฮ็ดคู่กับน้องมันว่าสักวันหนึ่งเพื่ออนาคตมันมีเพื่อจะให้ครอบครัวสบายเนาะพี่น้อง ผมเริ่มจากศูนย์นะครับ เริ่มจากศูนย์ทุกคนเลยครับ
เริ่มจาก
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับที่ให้การติดตาม เนาะขอบคุณทุกคนถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็บ่มีพวกผมบ่มีพวกผมคือสิบ่มาถึงทุกมื้อนี้ดอกก็บ่ได้ถามว่ามันบังมีอิหยังแต่กะ พ่ออยู่ได้พ่อได้จุนเจือครอบครัวเลี้ยงครอบครัวเนาะครับก็เลยเอาน้องมาบัดทีนี้ก็สิเฮ็ดคลิปกับน้องมันแหละบัดนี้เฮ็ดคลิปกับไวรักอยู่หน้าได้พี่น้องเห็นบ่มันกองเฟืองนี่
มันซุ่ม
กองเฟือง
ซุ่มแก๊งร้อยสีเนาะ
มันเออมึงซุ่มแกงร้อยสี่เลยมันก็มีคนถามมาเนาะครับว่ารักคบผลเฮ้ยคบผมเพื่อหวังผลประโยชน์แม่นบ่ผมก็สิถามให้เลยครับ เดี๋ยวผมสิบอกให้เลยมันมีคนหนึ่ง ที่ถามอ้ายว่า ถ้าอ้ายบ่มีหยัง รักสิคบอ้ายบ่รักคบอ้ายเพื่อหวังผลประโยชน์แม่นบ่
แล้วคนถามอะเลารู้บ่
ฮู้ว่าหยัง
ว่าเธออะบ่มีประโยชน์
เอ้า
<laughs>
<laughs> น้องเขาผมสิบอกเลยนะครับผมบ่ได้มีบ่ได้ให้ปานนั้นแค่ผมคอย support เลี้ยงครอบครัวเขาได้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ บ่ได้หวังผลประโยชน์ผมหยังเขาบ่เรียกร้องอีหยังเลยเขาเป็นคนให้ผมด้วยซ้ำพี่น้อง เขาเป็นคนให้ผมผมยอมรับว่าดีดีมากๆเนาะครับ ก็ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ครับอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งมื้อนี้มันก็มีส่ำนี้แหละครับที่สิมาบอกกล่าวให้พี่น้องว่าที่เพิ่นขอมานะ
อืม
อืมเอามีหยังสิฝากพี่น้องบ่
ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนนำ อยู่เป็นกำลังใจให้เราสองคนโดนเลยจ้ะพี่น้อง
โดนส่ำใด
โดนตลอดไปเลย
ฮักอ้ายบ่
ฮัก
ฮักอ้ายแฮงบ่ ฮักส่ำใด
ฮักส่ำฝาโอ่ง
เอ้าฮักส่ำฝาโอ่ง
<laughs> ฝาโอ่งเป็นวงกลมวงกลม
เออ เออเนาะครับ กะขอโทษน้องมันที่แบบเฮ็ดให้มัน เสียใจมาโดยตลอด เขาสิว่าคู่เฮาหวานเกินไปบ่นี่
<laughs>
ปกติก็ก็หวานแบบนี้แหละครับ
เออ ปกติก็แบบนี้แหละ
ถ้ากินน้ำตาล
อุ๊ย
<laughs> แต่ว่าบ่ได้ออกออกไอ้กล้องซื่อๆเนาะครับ
แม่น เราก็อยู่จั่งซี้มาลองกองแกงของเราจั่งซี้ไปเลย
<laughs> อ่ะพี่น้องสุดท้ายนี่ก็การกระทำใดว่าจาใดบ่สุภาพผมกับน้องรักก็ขอโทษขออภัยไว้นำเด้อครับฝากติดตามพวกเราสองคนนำนะครับอยากให้เฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาครับสิเฮ็ดให้ตามพี่น้อง บอกสุทุกคนเด้อครับเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุผู้ทุกคนครับร่ำๆรวยๆคิดสิ่งใดขอให้สิ่งนั้นสมปรารถนาเนาะครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ